ครับ
พฤษภานี่ขายแล้ว ปกติเขาขายมิถุนา
อืม พฤษภาได้ขายแล้วได้กินก่อนหมู่เนาะครับ
พฤษภากลางเดือนนี่ก็เกือบหมดละ
ครับ ก็สิออก อ่า หลังจันทร์หน่อยหนึ่ง พร้อมพร้อมจันทร์ช่วงปลายเนาะครับ
แม่นแม่น
อืม
แต่โอหมู่หลายยามขายเองน่ะมีแต่หมู่นักมวยมาเต็มจอดรถยาวไปฮอดพู้น
อืม
<laughs> พ่อใหญ่อุนั่นก็มาอุ
ครับ
อุอุบลน่ะมา
อ๋อ เสี่ยอุ๊ติ
ก็ เออ
ครับ เสี่ยอุ๊ เมืองอุบล
เสี่ยอุอุบลก็ลูกลูกชายเพิ่นนี่ล่ะตีมวยก็เลยไปสนิทกันหมดเขต
ครับ ครับ
เขตเฮาพอ
อืม
มันม่วนน่ะนะมาขายนี่
ครับ ครับ
ไม่มันก็บ่ได้ถูกหรอกว่าเป็นทุเรียนมาจากจันทน์
ครับ
นี่ทุเรียนจากภูเขาไฟแท้ๆนี่
อืม ได้กินของ
แม่นได้กินจากสวนแล้วก็มาซี้เอาสิเอาหน่วยใดจั่งซี้
อันมีคุณภาพแล้วครับ อืม
เดี๋ยวพอมันดอกบานมันก็สิมาเขียนชื่อไว้
ครับ
ว่าวันที่เท่านั้นเท่านี้
โอ้เขามาจองเป็นหน่วยเลย
จากดอก บางคนก็จองเป็นต้น
ครับ อืม จองต้นไว้เลย
จองต้นไว้เลยต้นนี้เพิ่นเอาหมดจั่งซี้
อืม
สุกสุกเมื่อใดก็โทรไปบอกเขาก็มาเอา
อืม
แต่ให้แม่ค้าแม่ค้าเอาเจ็ดสิบเดะ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เขาตัดแล้วแต่เขาบ่บอกบ่บ่บอกวิธีการจุ่มน้ำยาให้เราว่าเขาเอาผสมน้ำยาหลายปานใด
ครับ อืม
เขาว่ามันบ่แซ่บนะทุเรียนอ่อนคือกินได้เจ็ดสิบห้ามื้อเขาเอาล่ะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าว่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ล่ะ
ครับ
เขาเอาไปจุ่มน้ำยาแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วเอาพัดลมเป่าแห้งแล้วใส่กล่องขายนำเคอรี่
ครับ ครับ
เขาก็ขายได้ทุกปีเดะ
อืม
แต่เราเฮ็ดบ่ได้มันบ่แซ่บ
ครับ
เคยลักเอาไว้สองหน่วยเอาไปบ่มแล้วมันจั่งใดมันคือทุเรียนอ่อนนี่
ครับ ครับ
บัดเอาไว้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ๊ยหมดเท่านั้นเรื่องแซ่บ
<chuckles>
<laughs>
คนละเรื่องเนาะครับ
แม่นเต็มร้อยผู้ใดมากินก็ติดใจนะ
ครับ
อันนี้เราเราก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มความหวานเลยว่าเจ็ดสิบห้ามื้อเราสิใส่ปุ๋ยเพิ่มความหวานอีกเที่ยหนึ่ง
อ๋อ ครับ อืม งาม งามครับ โอ้
นี่ตัวนี้ก็ป่วยนี่